ค่ะสำหรับผลข้างเคียงและข้อควรระวังของไคโตซานนะคะ ก็คือไม่ควรทานติดต่อกันนานเกิน สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ เพราะว่ามันจะไปดูดซับไขมันเนาะ จะทำให้ร่างกายเราอะค่ะ ขาดวิตามินที่ละลายในไขมัน ค่ะ พวกวิตามินพวกนี้นะคะ อย่างเช่น พวกวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E แล้วก็วิตามิน K อย่างเช่นถ้าสมมติว่าขาดวิตามิน A ไปนะคะ ร่างกายเราก็จะมีอาการตาฝ้าฟางนะคะ หรือว่าจมูกเล็บพัง มีฝ้าขาวที่เล็บอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนวิตามิน D นะคะ ก็คือมันจะไปลดการดูดซึมของแคลเซียมค่ะ เพราะวิตามิน D จะช่วยในการดูดซึมแคลเซียมนะคะ ถ้าขาดไปก็อาจจะกระดูกเปราะบางหรือว่าแตกหักง่ายนะคะ ส่วนวิตามิน E เนี่ยจะเน้นในเรื่องของผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราขาดวิตามิน E ก็จะทำให้ผิวแห้งนะคะ แล้วก็สักๆอย่างนี้ได้ ส่วนวิตามิน K นะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดค่ะ เพราะฉะนั้นก็เภสัชกรก็จะแนะนำให้ทานไม่เกินติดต่อกันนะคะ ไม่เกิน สอง สัปดาห์ หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องทานแบบตลอดเวลาขนาดนั้น ก็แนะนำให้รับประทานวิตามินอื่นๆเสริมเพื่อป้องกันการขาดวิตามินได้ค่ะ